Watch me turn your mind into my own.
เพลงหนูอยู่ไหนอะ ครูเนื้อเพลงหนู
ร้องได้อยู่แล้วร้องได้อยู่แล้ว
โอ้โห ไม่
วันนี้ขอบคุณพวงมาลัยทุกช่อเลยนะคะ จากทุกคนเลย ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ขอบคุณตุ๊กตาทุกชิ้นเลยนะคะ นี่พี่ฟ้าขออนุญาตรวบรวมไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะเอา กลับไปบ้านแล้วก็แยกไว้ที่คอนโดบางส่วน ขอบคุณนะคะ ชอบมาก ๆ เลย แล้วก็อยากจะให้กับแฟนคลับมิสแกรนด์ทุก ๆ ท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะ อิงล็อตละกันนะคะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับ มีอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะถามครับ
ค่ะ
ตอบตรงนะ ดูสายตา เป็นแฟนกันหรือยังครับ
ค่ะ เป็นพี่น้องกันค่ะ เป็นพี่น้องกัน
อ๋อ วันนี้ไม่ใช่ต่อไปไม่แน่ใช่ไหม โอเค มอบเวทีนี้ให้กับน้อง อิงหลอด เอ้ย ไม่ใช่ น้องอิงฟ้า น้องชาลอตกันแล้วกัน
ทีดีสระบุรี พี่เอฟนำปลาร้าไป900จ้ะ ม่วงยังสีชมพู
Là gió thì gió cứ bay về trời, chỉ cần đến nơi bình yên nhẹ nhàng cùng với những áng mây bay xa xôi. Tình yêu mà chỉ có nói bằng lời, nói yêu suốt đời sẽ chẳng thể nào tồn tại mama.
กำหนึ่งครับกำหนึ่ง ปึ๊บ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  โอ้โห ชาลอตเก่งมากครับ เป็นผู้ช่วยที่ดีมากครับชาลอต ใส่ไปในรับปิดท้ายได้ดูน่าทานมากครับ โอ้โหชาลอตสุดยอด
คุณเนาะเหมือนไม่ได้สระแปลกๆอย่าแกล้งแขกรับเชิญของเรานะคะ
Điều hạnh phúc qua nơi chỉ có em thôi. Em là giọt sương long lanh ta đã mà để cho anh mang nụ cười nào một đêm vào trong dòng thơ, cho một tay giữa giấc mơ.
โอ้โห
โอ้ ว้าว
โอ้ my god
ไม่คุ้มเลยคุณพี่
ใครจะกล้าต้าน
ไม่คุ้มเลย
แต่ว่าก็ได้กอดเนี่ย คุ้มละคุ้มละจริงๆ
เราก็หลอกล่อให้ขึ้นมาก่อน
เก่งมากต่อไปโอ้หมาย
โอ้โห ช็อตนี้
เอ้า
ช็อตนี้กูตาย
โอ้ my god ห้ามยิ้ม ห้ามยิ้ม Oh no Oh no
ฉันบอกเลย
เอ้ย
เตรียมยาดมด้วย พยาบาล Oh my god
ยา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 
อย่าได้คิดที่จะดีต้องโดนสะกดให้ยิ้ม มองภาพของเธอนั้นอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันด้วย โอเคพอ ด้วยรอยยิ้มเธอ ขอเสียงปรบมือค่ะ เก่งมากนะตั้งใจจะร้องให้ใครหรือเปล่า ตั้งใจจะร้องให้ใครหรือเปล่า อ๋อเชื่อได้นิ่มๆเลยเนาะพี่ฟ้าเนาะว่าไหมอ่ะ ต่อไปในช่วงท้ายนะคะอยากจะถามทุกคนเลย10
มารีมาสุภัทราเกี้ยงพองรองอันดับ4 Miss Grand Thailand 2022 มารีมาสุภัทราเกี้ยงพองรองอันดับ4 Miss Grand Thailand 2022และ Miss Grand Thailand 2022 อิงฟ้าวราหะ เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับและนี่เลยครับคืออีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จ
ไปอย่างที่น้องลี่บอกก็คือต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้นะคะ คนรักเยอะแยะ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจ โอ้ยฉันเหงาจะตายค่ะเธอมันเลี้ยวแลไหนอะไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะ เจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน โอเคนะคะนะคะ ออกมามาหากัน รู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาพยายาม โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจ โอ้ยฉันเหงาจะตายค่ะเธอมันเลี้ยวแลไหนอะไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะ เจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน โอเคนะคะนะคะ ออกมามาหากัน รู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาแค่อยากเจอ โอ้ยคิดถึงสักนิดหากจะคิดจะซึ้งกัน โอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไป รู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจ เดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกัน อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลิน ก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่ง โอ้ยคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันมาตั้งนาน โอเคนะคะนะคะ รู้หรือบ้างหรือเปล่า คนขี้เหงาแค่อยากเจอ อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะ ขอบคุณนะคะ ลมเจ้าพา พัดพา เธอมา ได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าพา พัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ วันที่
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันราตรึง อ อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ แท้ให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
หมาย อู้ มีอีกเยอะแยะ จะถ่ายเหรอ สมัครแบบยังไงไปอำเภอขันหมากหนึ่ง ตู้มหนึ่ง อันนี้เวอร์มาก โอ้โห ปาเจราจาริยาโหนตุ คุณุตตรานุสาสกา
ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับพวงมาลัย เต็มเลยแล้วก็ตุ๊กตาของนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจรักทุกคนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับเค้กคู่ด้วยนะคะ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  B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 .
มันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สอนแล้วจังสีสวย เอ๊ะวะ มันเป็นสแมมมันเป็นอูอูอาอามันเป็นจังไหนจงวะมันเป็นบอกคือบอกทางเอ้าหนูดีมันคือบ่ห้องเอ้าตุ้ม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 จำเธอบ่ได้จำเธอบ่ได้จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนสอนอย่างเดียวเด้อ